อำเภออัยเยอร์เวง จังหวัดยะลา ใครๆ ก็อยากมาเที่ยวชมทะเลหมอกอัยเยอร์เวง มันช่างสวยงามตระการตาอย่างกับอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าเลยค่ะ
ที่นี่คือสวนทุเรียน 400 ต้นบนเนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ของคุณพี่วิพักษ์แซ่ลิ่มค่ะ เกษตรกรรุ่นใหม่ไฟแรง และสวนทุเรียนแห่งนี้นะคะ ยังเคยได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวด ในงานมหกรรมผลไม้และของดีเมืองยะลาอีกด้วยค่ะ และในตอนนี้นะคะเฟิร์นก็ยืนอยู่กับท่านเกษตรอำเภอเบตงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยอำเภอเบตงจะโด่งดังเรื่องของส้มโชกุนมาก
ครับ
ทำไมชาวสวนเกษตรกร รุ่นหลังๆนี้ถึงหันมาสนใจปลูกทุเรียนคะ
จริงๆเบตงเรามีหลายอย่างที่ขึ้นชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส้มทุเรียนหรือว่าผลไม้อื่นๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการปลูกส้มเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงที่การปลูกส้มความเหมาะสมตรงนั้นก็ยังคงมีส้มอยู่นะครับแล้วก็แต่ว่าในการปรับเปลี่ยนมาเป็นทุเรียนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการปรับเปลี่ยนจากพืชอย่างยางพาราเข้ามาปลูกทุเรียนกันนะครับทำให้การปลูกส้มก็ยังมีอยู่ครับก็ยังเป็นส้มที่มีคุณภาพเนื้อดี
ค่ะ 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 ก็ควบคู่กันไป
ควบคู่กันไปครับแล้วก็ทุเรียนของเราเนี่ยก็พัฒนาคุณภาพกันมาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ ทำไมทุเรียนที่อำเภอเบตง
ครับ
ถึงลูกใหญ่
อืม
ถึงเนื้อเหนียวนุ่มกว่าที่อื่นคะ
ใช่ครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าด้วยที่เรามายืนอยู่ตรงนี้เราก็เห็นจากสภาพนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ด้วยภูมิประเทศนะครับความลาดชันนะครับแล้วก็
ค่ะ
การ ปริมาณน้ำฝนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นปัจจัยแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำทุเรียนคุณภาพเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเบตงเราได้เปรียบตรงนี้ครับ
ค่ะ
พอมีสภาพอากาศดีดินดีดินอยู่ในกลุ่มชุดดินที่มีการระบายน้ำดีนะครับทำให้การระบายน้ำของทุเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ระบายน้ำได้ดีนะครับทุเรียนก็จะเป็นเนื้อแห้งนุ่มแล้วก็บวกกับเรื่องของเกษตรกรมีการจัดการเรื่องของธาตุอาหารดีนะครับทำให้รสชาติของทุเรียนก็จะดีไปด้วยครับ
ค่ะ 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 เอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านเกษตรอำเภอเป็นอย่างมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ตอนนี้ค่ะเฟิร์นยืนอยู่กับพี่เบิร์ตนะคะเป็นเกษตรกรเจ้าของสวนทุเรียนที่ตำบลอัยเยอร์เวงอำเภอทานโตจังหวัดยะลาค่ะพี่เบิร์ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เบิร์ตสวนพี่เบิร์ตเยอะมากเลยอ่ะประมาณพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ได้คะสวนทุเรียน
สวนทุเรียน ก็จริงๆตอนนี้มีเกิน
ค่ะ
120เกิน120ไร่ นะครับแต่ว่าที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยก็มีประมาณ20กว่าไร่แต่ว่าจะให้ผลเริ่มให้ผลผลิตแปลงใหม่เนี่ยก็คือในปีหน้า
ค่ะ
นะครับปีหน้า
ในสวนทุเรียนเรานี้เราเน้นเป็นหมอนทองอย่างเดียวเลยไหมคะพี่
ใช่ครับหลักๆคือเราจะทำหมอนทองเป็นหลักแต่ว่าเราก็มีพันรองลงมาที่เราทำไปแล้วก็คือพวงมณี นะครับ
ปีหนึ่งนี้เราได้ผลผลิตทุเรียนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ก็คือสวนทุเรียน20กว่าไร่เนี่ยก็คือยืนพื้นเนี่ยก็คือยืนพื้น90 ตันได้อยู่แล้วนะครับสำหรับทุเรียนแปลง20กว่าไร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ โดยส่วนมากแล้วค่ะเราได้มีการแบบจำหน่าย ให้กับใครบ้างคะอย่างส่งออกให้จีนไหมหรือว่าขายให้กับนักท่องเที่ยวหรือส่งออกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับหลักๆการจำหน่ายผลผลิตเนี่ยก็คือถ้าเป็นทุเรียนเกรด A B เนี่ยครับหลักๆก็คือส่งให้พ่อค้าส่งออกจีนโดยเป็นหลักเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีทุเรียนพวกเขาเรียกว่า ลูกดอก บ้านที่นี่เขาเรียกป๊อกแป๊กนะเรียกป๊อกแป๊กก็คือลูกเล็กๆลูกดอกเนี่ยเราก็จะจำหน่ายให้พ่อค้าท้องถิ่น นะครับเพื่อไป พาไปขายปลีก โดยการที่เราจะต้องทำการบ่มให้เขา อย่างดีจริงเราบ่มให้เขานะเพราะว่าผมมีประสบการณ์เนี่ย พ่อค้าซื้อทุเรียนจากเกษตรกรไปขายแล้วไม่สุก นะครับแล้วก็สั่งไม่ได้ฉะนั้นที่นี่เราจะสั่งได้นะว่า5 วันสุก เราสั่งได้เลยแล้วก็ทำให้พ่อค้าท้องถิ่นนำไปขายปลีกเนี่ยคือขายได้ทุกลูก ขายได้ทุกลูกแล้วเราเคยทำการทดสอบส่งให้บริษัทมาตาโปรดักเนี่ย เราสั่งไปเลย5 วันสุก แต่ไปถึงเนี่ยคุณมาตาลืมกินไว้7 วันสุกแต่ไม่เละก็ยังแห้งเหมือนเดิมจากที่นี่เลยครับบริษัทมาตาโปรดักอยู่ที่เชียงใหม่ นะครับ
เคล็ดลับนิดนึงค่ะพี่เคล็ดลับในการที่จะรักษาคุณภาพทุเรียนของเราเนี่ยเพราะว่าสวนของเราเนี่ยเป็นสวนที่เป็นสวนต้นแบบของอำเภอด้วยนะคะพี่มีเคล็ดลับในการดูแลยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับ หลักๆเลยทุเรียนเนี่ย ถ้าพูดถึงคุณภาพเขาจะพูดถึงเรื่องเนื้อทุเรียนที่แก่จัด
ค่ะ ค่ะ
งั้นเนื้อทุเรียนที่แก่จัดเนี่ยก็คือเนื้อทุเรียนที่อายุก็คือครบ120 วัน นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเกษตรกรจะต้องรู้ด้วยว่า ทุเรียนนี่แก่หรือยังบางทีอาจจะเลทไปอาจจะเลทต่ำลงมาเหลือแค่105 วันแก่110 วันแก่115 วันแก่120 วันแก่หรือว่าจะเลทไป130 วันก็ได้ถ้าภูมิอากาศไม่เอื้อเช่นทุเรียนเกิดรัดใบอ่อนขึ้นมาเนี่ย ทุเรียนก็จะแก่ช้าลง แต่ถ้าฝนแรงมากนะครับฝนตกน้อยในช่วงเลี้ยงผลเนี่ย ผลก็จะแก่เร็วขึ้น นั้นเกษตรกรเนี่ยในท้องถิ่นเนี่ยจะต้องมีความรู้เรื่องการเก็บเกี่ยวนะครับทุเรียนถึงจะได้คุณภาพนะครับทุเรียนจริงๆเนี่ยคุณภาพเขาจะพูดถึงเรื่องเนื้อแก่เนื้อหนึ่งที่เขาจะพูดเนื้อหนึ่งเนี่ย ยังไงก็ต้องเนื้อแก่ก่อนถึงแม้ทรงจะไม่สวยนะครับแต่ถ้าทรงสวยแล้วอ่อนก็ไม่ได้มีความหมายอะไร
เอาละค่ะนี่ก็คือข้อมูลดีๆจากพี่เบิร์ตนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ตมากๆเลยที่มาให้ความรู้กับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
มาเที่ยวอัยเยอร์เวงจะยิ่งครื้นเครงครบเครื่องถ้าได้แวะชม ชิม ทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลาที่บ้าน 300 ไร่